ຕ້ອງອັນນີ້ແຫຼະວ່າເນາະ ນີ້. ຍິນດີນຳເດີ ຂຶ້ນຮ້ານໃໝ່ເນາະ ຂໍໃຫ້ລ່ຳຂໍໃຫ້ລວຍ. ໃນລາຍການເດືອນນີ້ ຢ່າປະຢ່າຖິ້ມຂ້ອຍເດືອນນີ້ເດີ ມັນໜັກແຮງເລີຍເດືອນນີ້ ອີ່ຫຼີ ບໍ່ໄດ້ຕົວະ. ລົງໄປໃຕ້ນີ້ຈັກແຫຼະ ຈັກສອງຈັກສາມນີ້ເດີ.
ໂດຍ ເຈົ້າກໍຢ່າປະຢ່າຖິ້ມໄປເດີ.
ບໍ່ປະບໍ່ຖິ້ມດອກເນາະ. ເອົາ ຢູ່ດີມີແຮງເດີ. ຕ້ອງອັນນີ້ແຫຼະວ່າເນາະ ນີ້.
ມັນຕ້ອງສອງຄົນນະ.
ຮະ?
ຕ້ອງສອງຄົນ.
ນີ້ ນີ້ ໂອ້ຍ ໄຟຍັງບໍ່ທັນຕິດຢູ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໄຟກໍຍັງບໍ່ທັນມີ.
ທັກທາຍກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ເບິດຄູ່ສູ່ສູ່ຄົນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ພົບກັບຊ່ອງຂອງບ່າວຍາວ Channel ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຕອນສວຍໆແດ່ຈັກໜ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ພໍດີທາງບ່າວຍາວເອງກະນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ພໍດີໄດ້ຮັບຄຳເຊີນຈາກເຈ້ໃຫຍ່ໃຈດີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ມາຂຶ້ນຮ້ານໃໝ່ຂອງເສດຖີເຊໂນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຊຶ່ງກະແມ່ນທາງສາວນ້ອຍຊິຕີເຊໂນພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະຄືມາຮ່ວມຍິນດີຂຶ້ນຮ້ານໃໝ່ເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກະເປັນກຽດຢ່າງຫຼາຍເດີ ຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆທີ່ເພິ່ນເຊີນມາຕູດເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ເອົາ ໄປສາມີແຕ່ວ່າໄປຮ່ວມຍິນດີນຳເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍ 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 ໂດຍເນາະ. ມາເຫັນງົວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເປັນໂຕເລີຍເນາະ.
ມັນນ້ຳໜັກມັນສ່ຳໃດນະບໍ່?
ຮະ?
ນ້ຳໜັກມັນສ່ຳໃດ?
ວ່າແລ້ວ ງົວເປັນໂຕເລີຍ ເພາະວ່າ ຊິວ່າແນວໃດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຄັກອີ່ຫຼີອັນນີ້.
ເບິດເທົ່ານີ້.
ແຕ່ວ່າອັນນີ້ຍັງດີເດ້ ເພິ່ນເອົາຕັບໄຕໃສ່ພຸງມັນອອກເບິດແຫຼະເນາະ.
ງົວນ້ອງໜຶ່ງ ນ້ອງໜຶ່ງຈັກ.
ຮະ?
ງົວນ້ອງໜຶ່ງຈັກ.
ຈະວ່າເບິ່ງຢູ່ຂ້າງນອກມັນມີອອກບໍ່?
ບໍ່ມີດອກ.
ບໍ່ມີດອກເນາະ.
ບໍ່ມີດອກ.
ພຸ້ນຜູ້ອັນ ຄົນທີ່ ຄົນປິ່ນນະ ເຂົາຜູ້ນັ້ນເຂົາວ່າ ນັ້ນໆໆ.
ຜູ້ອ້າຍເຮົານີ້ບໍ່?
ແມ່ນ.
ຄືຢູ່ເດ້ເນາະ.
ຄືຢູ່ ເບິ່ງກ້າມລາວນີ້ເນາະ. ໄປຊະ ເຂົ້າໄປໃນກ່ອນພີ່ນ້ອງເນາະ.
ออกเด้อเดี๋ยวเด้อน้ำฮ้อนลวกเด้อ ลบเด้อลบเด้อ
อ่า
ลบเด้อ
มา มาถือว่าโอ้ตายตายตาย
พี่มาพี่มา
สี่ก็โด
แต่ต้องขับกัน แต่คนก็ยังบ่ทันได้ มาหลาย หลายคนพี่น้องมา รวม คน โอ้เป็นเกียรติได้ทั้งบ่ตูนก็ได้เนาะบ่ยาว
บุฟเฟ่ต์อีกบ่ใช่
จังว่านี่แหละนี่ไปเบิ่งน้ำกันนี่ละ
ก็เบิ่งนี่ สิเป็นแนว บุฟเฟ่ต์เนาะ
นี่แหละข้าวเหนียวก็มีบ่ยาวเอ้ย
ข้าวเหนียวก็มีเนาะ คือ
มีเป็นรอด
พี่น้องเอ้ย อ๋อ
ครบกันเลยเนาะ มีภายในทางกันมาบ่ เนาะ
ยังกินนี่เห็นบ่เสียง มากินดิเนาะ เห็นทาง
กำลังมาเสร็จเนาะ นี่
อันนี้บ่เฮินมาพัดลมไอ้น้ำนะเฮ้ย
แม่นบ่
อยู่ห้านมีขายเด้อ
แม่นบ่อ่านเนี่ยโอ้เค
โอ
คัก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 เลยเนาะ
คักดี พี่น้อง
พัดลมไอ้น้ำอันนี้จะเพิ่ม
ใส่น้ำก้อนแล้วก็เย็น
ความเย็นอีก
อืม
ตักเนี่ยนี่
ฮอนเอาเนาะ
พอจับเจืออยู่ห้านมีขายนะเท่าไหร่
แพงแพงน้ำพัดนี่แล้ว
นะ ง่วย
อันนี้นะ
หาใหญ่
ต้อง
พ่อเอาไว้อยู่เด้เนาะ
บัดเฮาบ่มีน้ำก้อนด้วยซะ เฮาบ่มีน้ำก้อนด้วยซะ
มีน้ำก้อนก็บ่เป็นหยังเอามาใส่ก็ได้แต่ว่ามันก็เย็น
น้ำได้ พ่อไปแต่พิสูจน์เบิ่งเด้
บ่มีน้ำก้อนก็บ่เป็นหยังบ่เออลองมาดูฮะเออเย็นดีเฮ้ย
โดย สบายดีเด้อีสบายดี
สบายด เออ
โอ้เขาท่าเขาท่า
ขาทาเนาะเฮ้ยเนาะ
นี่ได้การอยู่ได้การอยู่ โธ่
นะเนาะ นั่งนี้แล้ว
ว่าเฮามันใกล้ๆนี่แหละเฮา ใกล้พัดลมโอ้ยเพิ่นยังว่าใกล้พัดลมมันนี่จังพอแล้วอันนี้เนาะ
อืม ฮะ
เอ้า
มา สองเหรอวะ
สอง
สองเนาะบ่เช่นเดียวเช่นเดียว
อ๋อ
สองสองสองแล้วเนาะ
เอาสองกับสองสิเป็นหยังเนาะ
สอง
ใจยืนต่อเนี่ยเฮ้ยพี่น้อง พี่น้องเฮา ทางใด เนาะ วันชู
ยังไงไปดีไหม
จ้าเอโอ้ยให้หยังไง
เอ้าให้ยังนะ
ตายแล
เห็นลูกไปให้ เอ้า
วนี่เนาะ ย่านจังบาดนี่ สบายดีเพิ่นให้ซ้ำ
ย่านยังนะ
ตายแล้วบ่ อย่าย่านลูกล่ะอย่าไปย่านโอ้ยเพิ่นบ่จับดอก
เออ
เนาะ ทาง บ่าวบุญ ทางวาสนา
ขึ้นเหนือไม่ได้จ้ะนะ
ฮะ
ขึ้นเหนือไม่ได้
เมื่อคืนนี่
สิขึ้นอีกมื้อนี้เบิ่ง
มาเมื่อคืนนี่แหละ
ขึ้นมานี่อีก
แล้วสิจวดจ้าดอีกแล้ว
โอ้
ก็ยังเว้าอยู่
ยเนาะสบายดีบ่เสียงเด้อ
เฮ็ดได้ซะเนาะ
โคตรโพ่เลยเนาะ
เฮ็ดได้ซั่นหมู่คู่สิ เดินทางลงทางใต้มื้อใดซะสบายดีเด้อ
ว่า
โอ้ย
มื้ออื่น
เดินทางบ่
ตามเบ้ากันไว้หรอก จักกินอะไรแล้วเนาะ เออ
แน่ข่อยก็มันยังก็ติดบาดประตูนั่นแหละที่ยัง
อื ม
เร่งให้เพิ่นก่อนเพราะว่าทาง
ไปเดี๋ยวก่อนนี้เดี๋ยวสิตามลงไปนำหลัง
ไป
สร้างเพิ่น
บ่
ยันว่าเพิ่นท้า
ว่าสิลงไปเอาเครื่องนำเอื้อยทางอยู่สวรรค์
อ๋อ
เอาเดี๋ยวให้หมู่คู่ผูกก่อนเนาะ
โดย
เพราะว่าถ้าว่าข่อยลงไปบัดแว้งนะ
ฮะ
บัดลงไปบัดบ่แว้งแล้วมัน
สาวก็ให้
ไผสิซื้อบาทไปให้
โอ้ภาค ต้องใช่บ่
แม่นเดี๋ยวก็สร้างให้เพิ่นเฮ็ดนะบ่ยาว
อ๋อ โอ้
ถ้าว่าทั่วไปเนี่ยมันก็ บ่ยากหรอก
ใหม่
ทั่วไป
ร้านใหม่ สาวน้อย
บ่เดี๋ยว
ร้านที่ว่าเฮามายืมเงินยืมคำอะไร
เนาะ
ฮ้อนแท้
เปลี่ยน
เอาจ้ะพี่น้องเลย
มากับ
แต่ว่าพุ่นละ
เออ
พังเบิ่งเดี๋ยว
งานเฮา
สบายด
สิ
ี
ตามลงไป
สบายดีเนาะ
สบายดีเด้อ
ภาพพื้นหลังก่อนพี่น้อง
ภาพพื้นหลังเห็น
ละ
เห็นแต่
หลายอยู่พี่น้อง
เห็นแต่ก้นเพิ่นเนาะ
คนก็ยังบ่ทันได้มา
เจ้าคือเก่งกว่าเนาะ
นะ สำคัญ
ทำกันบ่
ได้
ไป
มัดน้ำ
บอยมึงมัด ไอ้เจ้ามัดก่อน
มานั่งใกล้พักผ่อนพี่เป็นไง
ไปดังขึ้นไปดังขึ้น เนาะ
เจ้าบอกข่าวเขาจะข่าวเองไหม
เออ เข้ากับอันบ่เสียงบ่
ข่าวก็ว่าเสียง อยากข่าวว่าเป็นอะไรอยากข่าวใหม่
ได้ลูก
มีสินะ
ได้สักหน่อยเลย พักเบรกก่อนช่วงนี้พักเบรกก่อน เพราะว่า กับตัวนั้นมันได้อยู่ตัวนั้น
แขน
เอา
คือ เนาะ
เอา
พี่น้องเอ้ยเดี๋ยว
เอาสบายดีเด้อเจ้เด้อ เอามือต้องกันก็ได้ตี
หนูก็มือเราตื่นเต้นเลยค่ะ
โอ้
ดีใจแฮง
โดย
ดีใจนะหมู่คนมาหา
โอ้ย เอามาแต่เซฟปูนบ่ได้ก่อน
อาจจะเซโปนเนาะ
มาเมื่อคืน
เดียวก็ไห้แหละ
เอา
อะไรใครย่อย
มา
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยรอบ
อยากจะว่าซึ่งเด้อเบิ่งว่าคือสิหายแล้ว
เนาะ
เดี๋ยวนี้หายได้
ให้โทษนะ ตา
ยังเห็นอยู่เป็นในอัน น่ะน้อยให้
เอาเราก็ดีใจเนาะแบบ น้องมาหาแบบนี้เย็นผ่านมาหาแบบนี้
ถ่ายเปล่า
ถ่ายมาหน่อยเฮ้ย
ก็ตั้งใจได้นี่เพราะว่ามาได้เชฟปูน
เนี่ยมาพร้อมกันแล้วก็เชียร์
เหยียบมาวันประมาณ 11 โมงกลางคืน
เป็นว่ามื้อแรกก็สิมาหา ไว้นะ เพราะว่ากูอยู่ว่าสายบุญเฮานี่เฮ็ดเวียกหนัก
จะได้ว่าสิช่วงแรงๆบ่
โดย
ได้กันจังว่ากันอีกก็ได้เนาะ
ตอนแรกจะว่ากัน
ปิ่นงัวถา
บ่
โดย
บ่ยาวเฮ็ดอยู่กินกลึงกลึงกลึงอยู่
ไปปิ้นแล้วไปปิ้นแล้ว
ก็มีปิ่นหมูก็มีปิ่นหา
เห็ด
มาให้ เห็ดมาต้อน
เอาเป็นว่ารอบเช้าเนี่ยเฮามาเปิดรับโชคเนาะ
โดย
รับโชครับลาภครับแบบว่าแนว ขาว
แจ้งเหรอ เราแจ้งเหรอเห็นบ่ แจ้งบ่กินจนแจ้งกันบ่
เฟ่กันตั้งแล้ว
โอ้
แบบยิงยาว
อยากโตต้าบ่
จ้าจ้า อ่ะมัดมัดมัด
เหล่าละลาย
เอามาเนาะแขนก่อน ว่าสิถามมันเพิ่นยังบ่ทันได้แห่บ่ บ่ได้มีแห่มีหยังบ่เนี่ย
โอ้แห่5:09
โอ้
เรียบร้อยแล้วเนาะ
เศร้าคน
โดยประกาศ
นี่อ้อมทางไหนนี่น่ะ
ยืนทั้งหน้า
อย่ามาอ้อมอ้อมบนตลาดนี่นะ
ทำพิธี
มีทางเขา
โน้มีหมูอ้อมดิ
ให้คนนี้ดีกว่าเก่าเด้อ
โอ้ยดีๆเด้ โอ้ย
ฮะโอ้ยข่อยห่อข่อยก็สลากขึ้นมา
ป้องรักษา
ข่อยก็ห่อแบบ มันยัดใส่ในแล้ววะเฮ็ดได้จ้ะ
แนวดีๆมาในชีวิตในครอบครัวเด้อการค้าการขายก็ขอให้ราบรื่นขอให้คัดขอให้คล่อง ให้โชคให้
แม่บ่ยาว
ฮะ
แม่ทั้งเรื่องของครอบครัวลูกหลานนำไปเด้อ
ของว่า
รักกันชอบเนาะ
โลกกันมากัน
เอา
จะยิ้ม
เอายิ้มก็บ่ได้
โยกจะกวนกันนะ
มีครบเนาะมะเขือ
ข้าวแก่ในบ้านเราไทย
มีครบทุกอย่างเลย
เอาดิกันโดยมีโคกระบอก
ขออนุญาตบางคำห่อนเต้เลย บ่ไหวละ
เออเขาก็คือกันนะ
โดย
ยังเห็นได้
เอ้ามันนอกเนาะ
ใส่เย็นไหนเลยเด้อ
ฮะ
จะเคียวแดงๆกระแสให้เลยเด้อ
ดาวแดงบ่ดาวแดงบ่
ตอนนี้ฮะก็ได้90%
สิติดเออยู่บ่นี่
เนาะ
สิใส่อันเป็นแบบอันปั่นอากาศ
รู้สึกว่าเบิ่งแน่นี่
คนขี้ฮ้อนจังติ
โอ้เนาะฮ้อนดีนะ
ห้างน่ะเปลี่ยน
บ่ไหวแล้ว
เอาเนาะเอามาเนาะเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวมันจะแจกคน
โดย
อ่านให้เนาะ จังไดก็ เบิ่งแยงน้องนุ่งเด้อ
น้อย
บ่แม่นว่ายังได้ให้เพิ่นได้เบิ่งแยงเฮาเดี๋ยวนี้อย่าไปถิ่มกันเด้อ
ว่าอย่าถิ่มกันเด้อว่าซั่น
โดยโดยเอาอยู่ดีมีแฮงเนาะ
เอ๊แล้วแล้วเจ้าน่ะ เรียบร้อยแล้วเนาะ
ร้อยแล้ว
ค้าขาย
เรียบร้อยแล้วบ่
ไปเด้อไปเด้อ
ไปยาวผมไปเลี้ยงมาบุญผู้เจ้า
โดยโดยเนาะ เอาเนาะ บ่ให้เราได้ปลาถิ่มเฮาแม่นจังได๋ บ่แม่นจังได๋เดี๋ยวนี้นะ
มาเนาะ ยินดีนำได้ขึ้น ฮ้านใหม่เนาะขอให้ร่ำขอให้รวยในรายการเรือนนี่อย่าป้าอย่าถิ่มขอให้เรือนนี่เด้อมัน หนักแห้งเลยเรือนนี่ อีหลีบ่ได้ตัว ลงไปใต้นี่จักแหน่จักสองจักสามนี่เด้อ
เย้ย เจ้าก็จะไปอย่ารีบไปเด้อ
บ่ป้าบ่ถิ่มดอกเนาะ เอาอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะสาธุสาธุสแคปให้แน่กว่าซะ
เอามาบาดนี้เอาสแก็บเอาสแก็บให้เพิ่นเด้อบาดนี้
ถ่ายรูปให้แน่ เดี๋ยวยังถ่ายมันดังบ่
เก็บบ่เก็บกับพ่อหน้าพ่อตากันในพวกนี้
เอาซะเนาะ
เนาะเดี๋ยวจะค่อยเอาไป
โอ้วะ
เดี๋ยวจะค่อยเอาเดี๋ยวจะค่อยเอาเห็นว่าก็ได้สแก็บก็ได้เนาะ
มีพอก่อนเนาะ จะเป็นสิ่งคักบ่
กะ
ช้า
หลายอย่างอันนี้เนาะ
ชื่อว่าจังไดเนาะสาวน้อยเนาะ
เอาหน่อยก็บอกหมูมันเลย
เครื่องของเพิ่น
เพิ่นจัดการไปเลยเนาะ
เป็นฮีตเป็นคองบ้านเมืองเฮาเนี่ยที่เฮ็ดกันมานั่นแหละเนาะสาวน้อยโดย
แม่
เนาะ
ต้องบอกว่าจ้ะ
เพราะว่าเอามื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งพี่น้องเอ้ยเป็นเกียรติทางบ่ตูนก็ได้ทาง เจ๊ใหญ่ใจดีเฮาเนาะ ได้
มาตูดมาตูดเถอะ
เชิญ
เราเซิร์นเฮามาตูดได้มื้อนี้นะ
มา เฮ็ดงานใหม่นำเนาะเอาอันนี้ก็เปิดเป็นสาขาที่ละเท่าใดแล้วนี่ สามแล้วเนาะ ค่าทาง โดย
เอาไว้
รถจักรว่าซั่น โอ้ยข่อยก็สิได้มาผ่อนอยู่นี่นะ เอาอะวันนี้บ่อะไรแห้ง
เฮ้ย เฮ้ยนะ
ให้คนดีให้คนดีดีคนเก่าดีคนเก่าเด้อสาวน้อยเด้อเอาเปิดร้านค้า
เอาตัวนี้ก่อน
หลายขวดได้
ขายห้านใหม่ก็
เนาะ โอ้ดีช่ำ
ขอให้ค้าให้ขายขายมือก็ให้เก่งเป็นปังแล้วเนาะให้
คักแท้
อุ้ยเป็นการงานได้เอ้า
ร่ำให้รวยให้โชคให้หมานให้ฮักให้มีแหละหลังจากนี้เป็นต้นไป
ใครอยู่ประตูเรามีคำเว้าหลายแล้ว
โอ้หลายแล้วประตูนะ
เนาะ
มันยืน
เอาบ่เอาแล้วครับโชคเอาบ่เอาดูได้
มารอบนี้อาจจะได้ปลูกผู้เดียวมารอบหน้าให้ได้สองเด้อ สาธุเอาดีอกดีใจนำหลายๆเนาะ
เอาโชคเอาลาภเนาะ
สุดท้ายท้ายสุดก็คือว่าได้จะปะจะถิ่มกันเลยเด้อ
อ่าน
อย่าลืมเด้อว่าจะเจือเด้อรู้สึกว่ามันแห้งใหม่ก่อนเด้อเดี๋ยวนี้
เบิ่งแต่ละ
ต่างประเทศกันเด้อ
เบิ่งแต่ละคู่ละคนนี่ลงท่านี่คำเดียวกันเนาะ
คำเดียวกัน
เป็นเท่าก็ได้ข่อยตอนนี้เป็นเท่าจะกินกุ้มหรือว่าเดือนนี้
เห็นบ่ข่อยก็เปรี้ยวก็เปรี้ยวไปก็ย้อนนอนดีเลยนะ
คำบ่กุ้มบ่ห่วงบ่ทันก็ยืมเลยเด้อ
แต่ว่าแขกคนเพิ่นกำลังเริ่มมาเนาะ
โอ้ยลงเลย
เพราะว่าสว่างเขาเที่ยง
โดย
เที่ยงสังสรรค์กันเลยลูกน้องเขาก็เลยไปเช้าเลย
โดย แล้วเรียบร้อยเนาะ มีแต่มาตั้งสรรค์กันใน ยามช่วงกลางเว้น
แม่มายินดีนำกันเฮา ไอ้ว่างก็มาก็หากินแรง มาอยู่กับเราก็ได้
ไม่รอบสอง
แจ้งบ่
แจ้งบ่
ให้ตู้นะ
คือบ่มีตู้
บ่เพิ่นฟังได้ว่าบุญในช่วงแรง
ช่วงแรงพวก
เอาช่วงแรงเพิ่นก็สิเปลี่ยนระบบใหม่แล้วว่ะ
ช่วงรอบเช้านี่เฮาเปิดรับโชคก่อน
เปิดรับโชครับลาภวันนี้
ผู้ชายกับมีแต่ไล่บัดนี้บ่เข้ามารับคำนะ
อ๋อจะเบิ่งว่า
ถอดเสื้อ ได้กิ๊ก
เอาขอบคุณขอบใจหลายๆให้ฟังเนาะยินดีน้ำหลายๆเด้อสาวน้อยเด้อ ไปแล้วมันบ่หมู่กู
ไปสิต่อ
ได้แล้ว
ไปสันบาทในห้องจำนอง
มีแต่
โดย
ฉีกขาให้
เอามาแล้วก็สแก็บนะแม่
สแก็บก่อนสาวนะผมก่อน
มันต้องเบิดคนที่
เข้ามาแล้วก็สแก็บ
ทีละคนบ่
สแก็บไป
ไปคนใดคนหนึ่งก่อนก็ได้เนาะ
มาเบิดลงไปยัง
เนาะ
เบิดได้พร้อมกันแล้วละ
ครับ
มันจังคือเป็นระบบ
ให้เราสแก็บแล้วก็ส่งต่อไปนะ
กล่องเรางามๆเลยไอ้พ่นนะ
เอาคือเอาหลายคู่เลย
ใช้หมู่กูมา
นี่แหละมันต้องให้เห็นพักผ่อน
มันต้องเห็นตะขอนนะ
พักผ่อนน้ำนะไปมันจะงามไป
นี่แบบอันนี้เนาะ
โอ้งานที่
เอา โชครับลาบได้ คอยว่าเรือนนี้ปัง
ให้ปัง
เล่าเนี่ย ผมเป็นเข้าเลย
เราบ่
คนตรงกันผมมีเงิน
ใช่ชุดขาวเกี่ยวกับสิริมงคล มาเปิดทำเปิดงานนะ
ใช่
ไปใส่ชุด
มา
มา
ต่อเด้อ
เต็งได้สะ
ส่งต่อเด้อ
เต็ง
เรียบร้อยแล้ว
พี่น้องกันเนาะเดี๋ยวไปเบิ่ง อาหารการกิน
มาบ้านนี้
มาเลยเนาะ
ยินดีน้ำลายๆเอายับตรงเนาะ
ฮอน โอ้ต
ของกดของก่อยทั้งบัด
มันเบิดเลยดิ
โอ้ยเนาะเอาเจ้าตัวนี้
ข่อยได้เนาะ
พี่น้องเลย
ห่อนแห้ง พี่น้องเนาะ เจ้า มา รับประทานอาหารเนาะ พี่น้องเลย สบายดีสบายดีเด้อ
บุฟเฟ่ค่ะบุฟเฟ่
โอ้อยากยังไปตั้งเอาเองเนาะ
กินหน่อยอยากกินหน่อยตั้งหน่อยอยากลายตั้งลาย สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
โดย
มีแต่ตระกูลเอสเดี๋ยวนี้เนาะพี่เนาะ
น้อยนึงซะ
โอ้ยขอขอนใช่นี่ก็ได้
จนเห่งจนใหม่
จนใหม่ก็บอกฉันหน่อยกี่แล้วจนน้ำตาซึมไปเถอะ กระบะกระบอกได้เหรอวะ
ก็เป็นสงสาร
สำลักสงสารในนี้เราก็ได้
เชื่อไงเนาะ ไปแล้วแต่คุณละ
มีแต่ปลูกพืชบางคนเลย
เดือนนี้อันนี่อะไรก็ พึ่งผ้าใส่กันนะ
ไปใช้ไปเลย
เดือนนี้นะ มันใหม่นี่เองเลยเนาะ
หมูใหม่เฮาเป็นขี้เถ้า
บริษัทก็ใหม่เลย
เป็นกี่พุ่นเต้ดันเวนวะ
ไปหาข้าวมากินว่าอะไร
จะได้อิ่ม
กินเรือมีแห้งไปชูแกชูงานผู้
กินในลายเนาะตูดได้เหมือนเนาะ
เอาพุ่น
งาน
หลังคาพุ่น
งานสูตรเนาะเนาะ
ไปก็ไปได้ไป
ไป
พุ่น มา เข้าพี่แล้วยายกันมาพี่
ทางบ่าวจิตบ่าวแซนพี่น้องกันเนาะ แยกเป็นสองบงพี่น้องกันเนาะสองพระองค์สองคนพี่น้องกันเราสองอันเนาะ <laughs> อันนี้ว่าเขานะ เนาะ
เอานี่แหละเอา
ไปเบิ่งกันเข้าไป
ไปเบิ่งกันนิดหน่อย
โอ้ย
ช่วงแรงเราอ่ะ
พอดียังทีมงานมาพอดีก็เลย
เอาหลงข้างกันรอมาบ่ทันหมด เนาะ จานทั้งนี้เจ๊เขาเอาลาบไก่บ่
ใช่
ลาบ ข่อยสิกระเพาะปลานี่รถข่อย
ก็พ่อมาบ่นี่
คือซีเมนต์นี่ เนาะ ตัวนี้แหละ
ผักอยู่ตัวนี้เนาะ
10นั่นกัน10จีนตักเช้าตักกันปิดกล้องก่อน
โอ้บอลตู้เย็นมาเลย
กูเลยเส้นอยู่พุ่นเลย เสร็จมาพี่เนาะ
ทำใส่เล็กเส้นบ่ อันนี้นี่เมียนยังไงนี่แมงเปียว
ได้จานแล้ว ได้แต่ขอบคุณบ่
ลาบ
เป็นโป๊แหก
ใช่
เสียใจ
เอ้า ไปดีไปดี
กำลังตั้งอาหารเซลอยู่
เออ
บุฟเฟ่ต์บ่
เรียบร้อยแล้ว
เฟ่
ຄັກອີ່ຫຼີເນາະ.
ໄປໄດ້ ໝູ່ຄູ່ມັນຍາວຫຼາຍ ມັນລົງຍາກເດ້.
ຮະ ຊາວພໍເນາະ.
ມັນລົງຍາກເດ້ ຊິບອກໃຫ້.
ໄປຊະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຂໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນ ດຽວຊິຮັບປະທານອາຫານກັນກ່ອນຊະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຢູ່ດີມີແຮງເບິດຄູ່ສູ່ທຸກຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ຜູ້ໃດມັກຕຳເດີ ຜູ້ໃດມັກຂາຍຕຳເດີ.
ຕຳກໍມີເນາະເອີຍເນາະ.
ຜູ້ໃດມັກຂາຍຕຳນີ້ ຄົບກັນເລີຍ.
ມີເບິດທຸກຢ່າງ. ອັນນີ້ຊິເປັນພະແນກແມ່ຄົວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍ ເອົາເລີຍ ເອົາເລີຍ. ເປັນທາງພະແນກແມ່ຄົວທາງນີ້ເນາະ. ຈ້າ ຈ້າ ໂອເຄ ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ຢູ່ດີມີແຮງເບິດຄູ່ສູ່ທຸກຄົນເນາະ. ທາງນັ້ນຊິເປັນຜູ້ເພິ່ນທີ່ນັ້ນແດ່ເນາະພີ່ນ້ອງ.
ຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນ
ຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ຊັ້ນຊະ. ເຈີກັນໃນຄລິບໜ້າເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຄລິບນີ້ຢູ່ດີມີແຮງເບິດຄູ່ສູ່ທຸກຄົນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມາຮ່ວມຍິນດີ
ສະບາຍດີ
ມາຮ່ວມຍິນດີທາງ <coughs> ສາວນ້ອຍຊິດຕີ້ເຊໂນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼືວ່າມາຕູດນີ້ແຫຼະ.
ຕູດຢ່າງດຽວນະ ບໍ່ຍາວ
ຕູດຢ່າງດຽວ.
ນີ້ແຫຼະ ມື້ແລງນີ້ໄປເບິ່ງຄັກເລີຍເນາະ.
ແມ່ນ
ນີ້ແຫຼະເນາະ ໜ້າຮ້ານນີ້ເນາະ ຢ້ານບໍ່ໄດ້ຮ່ວມນັ້ນແດ່.
ແມ່ນ ມາຄືເກົ່າ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຍອມ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼາຍຜູ້ຫຼາຍຄົນກໍຢາກໃຫ້ທາງບໍ່ຕູນລົງໄປຊ່ອຍພີ່ນ້ອງທາງລາວໃຕ້ແດ່ວ່າຊັ້ນ.
ໄປນຳກັນບໍ່?
ພີ່ນ້ອງ ຟັງເບິ່ງແລ້ວບໍ່.
ໂອ້
ບັນຍາກາດ ກັບບໍ່ຄ່າງານບານປະຕູເຮືອນນ້ອງຊາຍ ຢ້ານວ່າຊ່າງເພິ່ນບໍ່ຖ້ານີ້ ກໍລົງນຳຢູ່. ລົງໄປຢູ່ ພີ່ນ້ອງເພິ່ນວ່າລົງໄປແດ່ວ່າຊັ້ນ ເບິ່ງແລ້ວ ລົງໄປຊ່ອຍທາງພຸ້ນແດ່ວ່າຊັ້ນ. ກໍໄດ້ບັດເທື່ອກໍລົງໄປບັດທາງນີ້ເດ້.
ໂອ້
ໄດ້ວ່າເອົາໃຫ້ມັນແລ້ວກ່ອນ ແລ້ວງານກ່ອນ ແລ້ວຈັ່ງຄ່ອຍວ່າກັນ ມີວຽກມີງານທາງເຊໂປນ ແລ້ວກໍຊິໄດ້ລົງໄປນຳຢູ່.
ໂດຍ ຈ້າ ຈ້າ ໄປຊະເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຈີກັນໃນຄລິບໜ້າເດີ. ຄລິບນີ້ຢູ່ດີມີແຮງເບິດຄູ່ສູ່ທຸກຄົນ ມາຮ່ວມຂຶ້ນຮ້ານໃໝ່ທາງມະຫາເສດຖີພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຊໂນເນາະ. ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຈີກັນໃນຄລິບໜ້າ. ຂອບຄຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ຢູ່ດີມີແຮງ ໄປແລ້ວ ສະບາຍດີ.